สวัสดีครับ วันนี้เราเล่นเกม Apeirophobia เออ ผมคิดว่าผมออกเสียงไม่ถูกอะ ไม่เป็นไรหรอก เอ้ย ตื่น ตัวเองตื่นแล้ว ไม่ใช่ตัวเราตื่นแล้ว เอ้ย อะไรเนี่ย เหมือนว่าครั้งที่แล้วเราล่วงออกมา ไม่ ล่วงมาแล้วผมไม่ตาย เราโคตรอึดเลย แต่ที่ที่ไหนเนี่ย ถามไว้ก่อน เอ๊ะ ข้างบน เรายอดมนุษย์หรือไงเนี่ย ตกลงมาแล้วไม่ตาย เอ๊ะ อะไร ที่นี่ เออ เดี๋ยว ไม่มีตามองไม่เห็นแต่หู อย่าบอกว่าตัวที่เราเจอคือ หูดีแต่ตาบอด ไอ้พวกที่ตาบอดล่ะ หูมันดี เอ๊ะ เจอแล้ว หัวใจเราเต้นด้วย โอ้ย ไปดีกว่า เอ๊ะ มันอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ ตอนเล่นน่ะ ผมต้องกดย่อตลอดเลย ไอ้นี่มันหูดีจริงๆ โอ้ย โอ้ย ไปแล้ว เดินเดิน อุ๊ย เหมือนมันไม่อยู่แถวนี้ วิ่งเลยตอนนี้ ไม่ตอนนี้เดินเลย อุ้ย แอบ มาแอบก่อน มัน มัน มันมาแถวนี้ อะไรเนี่ย หากุญแจ แล้วก็ภาพอะไรเนี่ย คอนโดหมาได้เหรอ ใครไปรู้ว่าภาพนั้นอาจจะเป็นผมก็ได้ ที่โดนได้อยู่ เราต้องหากุญแจ อุ้ย มันมาแถวนี้แล้วอ่ะ ผมเกลียดจริงๆเลยด่านนี้ เดินไม่ได้ แต่ต้องย่อ เอ้ย ผมลืมบอกผมเล่นโหมดปกติแล้วนะ ผมไม่เล่น easy นะ ครั้งก่อนเล่น easy เพราะ map lag เกินไป map มันกระตุกไง เฮ้ย มีอยู่แถวนี้ กุญแจไขเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ผมไขกุญแจไปแล้ว แต่มัน โอ้โห เอ้ย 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 เกือบแล้ว ให้ทายเถอะ มีลูก มีตัวกุญแจ เขา เขาเรียกอะไร อ๋อ เราต้องการกุญแจสามอัน โอ้โห ตอน โอ้โห ตกใจเลย ตอนแรกก็ดีใจ คิดว่าได้กุญแจปุ๊บออกไปได้เลย ไม่ใช่แบบที่คิด มันนั้นมีอีก อีกสองพวงอะ ได้แล้วอันที่สองอ่ะ ไขเลย แต่ขาดอันสุดท้าย เอ้ย ผมก็ไม่รู้นะ ว่าเราสามารถเก็บกุญแจได้พร้อมกันสามอันเลยหรือเปล่า ไม่กล้าลองอ่ะ เผื่อเจอปุ๊บเก็บไม่ได้อ่ะ เสียเวลาอีก เฮ้ย เอ้ย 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 อย่านะ อุ้ย อุ้ย ใกล้ตัวมากเกินไปแล้วนะเนี่ย ตัดภาพมาตอนนี้ผมหากุญแจเจอแล้วนะอันสุดท้ายอ่ะ ถ้าใครงงว่าอยู่นี่ก็เจอกุญแจเลยก็ อาจจะเป็นการที่ผมตัดต่อแล้วภาพมันดูงงๆหน่อย แต่ตอนนี้ผมวิ่งเลย ไขไขมันมาแล้ว อืมไข เฮ้ยยังไม่จบอีกเหรออุ้ยห้องอะไรเนี่ยเข้าก่อนเลย แอบมุดเข้าไป เฮ้ย มันมันเข้ามาได้หรือเปล่าเนี่ย ที่ที่ไหนเนี่ย โอ้ยอยู่ข้างๆเลย เหมือนว่าเราต้องหาอะไรสักอย่าง เอ๊ะ หาอะไรเนี่ย ห้องนี้ลองเข้ามาหน่อย ทางมันดูแปลกๆอะ เอ๊ะ เหมือนผมระแวงเลย ใครใครมั่งที่ไม่กลัวเนี่ย ถ้าได้หลายคนว่าไม่อย่างนะแต่ผมเล่นคนเดียวอะ แล้วว่าผมติดซอกอะไรเนี่ย อ๋อผมย่อใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะข้างบนนี้มีอะไร กระโดดอุ้ยเอ้ยเจอปุ่ม อุ้ยกดเลย อ๋อต้องกดปุ่ม โอเคแบบนี้ก็ง่ายแล้วนี่ ได้เวลาออกแล้วผมคิดว่าผมกดปุ่มครบแล้ว ออกเลย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันไม่ออกให้เนี่ย โอ้ยอย่าบอกว่าผมกดไม่ครบนะปุ่ม โอ้โหเสียเวลามากเลย ต้องกลับไปอีกรอบนึง รอบนี้ผมน่ากดปุ่มครบแล้วมั้ง เฮ้ย โอ้ ใกล้ขนาดนี้ฆ่าฆ่าก็ได้นะไม่จัดการฆ่าเลยก็ได้นะ โอ้โห มาชน ไม่มามาชิดตัวขนาดนี้ เฮ้ยประตู ขอให้เปิดได้เถอะ เออ เปิดได้แล้ว เอ๊ะ ทำไมรู้สึกว่าเสียงไอ้ตัวนั้นมันยังอยู่แถวนี้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว รีบรีบเปิดประตูเลย ไป ฉันฉันจะหลุดจากที่นี่ให้ไม่ ฉันออกจากที่นี่ให้ได้เลย ฉันจะไม่อยู่ที่นี่ อะไรเนี่ยทำไมมันมืดแบบนี้เนี่ย จบแล้ว ดูเหมือนว่าเราจะรอดมาได้ด้วย ไม่น่าเชื่อว่าผมเล่นคนเดียวแล้วผมมารอดมาได้